สวัสดีครับ กระผมนายชนาธิป ธรรมศร มหกทับสอง เลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์เพชรใหญ่ ชั้นม หกทับสอง เลขที่ สิบสอง ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับการแจกแจงแบบทวินามค่ะ ในการโยนเหรียญที่ไม่เที่ยงตรงเหรียญหนึ่ง พบว่าความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นก้อยในการโยนเหรียญแต่ละครั้งเท่ากับ ศูนย์จุดหก ให้ตัวแปรสุ่ม x คือจำนวนครั้งที่เหรียญขึ้นหัวจากการโยนเหรียญนี้ หก ครั้ง โจทย์ให้หานะคะ หนึ่ง จงหาค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x สอง จงพิจารณาว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงทวินามหรือไม่พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ สาม จงหาความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวน้อยกว่า สาม ครั้ง สี่ โดยเฉลี่ยแล้วเหรียญจะขึ้นหัวกี่ครั้ง มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ จงหาค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x นะคะ เนื่องจากโยนเหรียญครั้งนี้ หก ครั้งค่ะ ดังนั้นค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็จะคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ค่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ จงพิจารณาว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงทวินามหรือไม่พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบค่ะ ก็จะตอบได้ว่านะคะ คือ หนึ่ง เกิดจากการทดลองสุ่ม คือการโยนเหรียญจำนวน หก ครั้งที่เป็นอิสระต่อกัน สอง การทดลองสุ่มหรือว่าการโยนเหรียญแต่ละครั้งเนี่ยมีผลลัพธ์ได้เพียงสองแบบคือสำเร็จก็คือเหรียญออกหัว หรือไม่สำเร็จคือเหรียญออกก้อย สาม ค่ะ ความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวในการโยนเหรียญแต่ละครั้งเท่ากัน โดยเท่ากับ หนึ่งลบศูนย์จุดหก เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ และความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นก้อยในการโยนเหรียญแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ คือ ศูนย์จุดหก ค่ะ
สามนะครับ จงหาความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวน้อยกว่าสามครั้งนะครับ ความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวน้อยกว่าสามครั้งคือ p วงเล็บ x น้อยกว่าสามนะครับ จากนั้นเราก็จะมาแทนลงในสมการนะ p วงเล็บ x น้อยกว่าสามเท่ากับ px จะมีค่าเป็นศูนย์บวก px หนึ่งบวก px เท่ากับสองนะครับ แล้วก็จะหาค่าจากนี้ได้เลยหกเลือกศูนย์นะครับ คูณ ศูนย์จุดหก ยกกำลังหกบวกหกเลือกหนึ่งคูณ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดหก ยกยกกำลังห้าบวกหกเลือกสองคูณ ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสองคูณ ศูนย์จุดหก ยกกำลังสี่เท่ากับ มีค่าประมาณอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่สี่สาม ครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่สี่ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเหรียญจะขึ้นหัวกี่ครั้ง โดยเฉลี่ยแล้วเหรียญจะขึ้นหัวกี่ครั้ง วิธีทำนะครับก็คือ mu x เท่ากับ np เท่ากับหกคูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ โดยจะได้ค่าออกมาที่ สองจุดสี่ นะครับ ดังนั้นแล้วโดยเฉลี่ยเหรียญจะขึ้นหัวอยู่ที่ สองจุดสี่ ครั้งครับ หาค่าความแปรปรวนและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่ม x วิธีทำนะครับ เนื่องจากว่าโอเมก้า สอง x เท่ากับ np นะครับ จากสูตร np เท่ากับหนึ่งลบ p เท่ากับหกคูณ ศูนย์จุดสี่ คูณหนึ่งลบ ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สี่ ครับ ดังนั้นความน่าจะความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x คือ หนึ่งจุดสี่สี่ ยกกำลังสองครับ ขอบคุณครับ